สวัสดีครับ มื้อนี้พบกับซออามโซเจงนะครับ มื้อนี้ก็สิออกไปขายของ แต่กับเมนูที่สิขายก็อยากให้พี่น้องมาเบิ่งเมนูเด็ดวัตถุดิบลับ หนังควาย เอ้ย หนังควายจี่ เอ้ย บ่แม่น หนังควาย เอา เดี๋ยวผมมื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดให้เบิ่งว่าการเผา การทุบ เฮ็ดจั่งใดให้มันเป็นตาแซ่บ เป็นตากิน มาพี่น้อง เอา มื้อนี้ก็ทดลองจักเส้นแล้วกันเนาะ มา บ่ต้องอิหยังหลาย โยนลงไฟเลย เฮาก็เบิ่งพลิกไปเรื่อยๆ นะครับ ให้จนกว่ามันสิไหม้หมดซุทาง เอา ระหว่างรอก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งคักๆ ชัดๆ ก่อน ว่ามันเป็นจั่งใด เส้นงามบ่ อันนี้ซออามก็สิขายอยู่เส้นละ 20 เด้อครับ เผาให้พร้อม ทุบให้พร้อม สามเส้น 50 บาท พร้อมรับประทาน โอ้ ฝีควายใหญ่ หนังควาย อู้ย คักๆๆ เอา อันนี้ก็เริ่มใกล้สิได้แล้วนะครับ ก็ไหม้แล้ว ได้การแล้ว ดำ ดำแล้วดำ ดำปี้ปี้ จักดำคักบ่คัก ดำปี้ปี้ เมนูเด็ด วัตถุดิบลับ เอา มาเบิ่งมาสิ เอาละ คันไหม้หมดซุทางจั่งซี้ก็ถือว่าได้การแล้วเด้อพี่น้อง เดี๋ยวทุบเลยเนาะ เอา มาที่นี่ อาจารย์ เอาหนังควายบ่ครับ ให้อาจารย์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอาแล้วเนาะ บัดทีนี้สิทุบให้เบิ่ง อุปกรณ์ก็บ่มีหยังหลายครับ ก็มีเหล็กคีบ ท่อก็ใส่สาก สากเก่าๆ แล้วก็เขียงพร้อมขาอุปกรณ์เรียบร้อย เอาแล้วเด้อบัดนี้ ทุบนี่ก็ทุบไปเรื่อยๆจนอันดำๆนี่มันออกหมดนะครับ ทุบไป โอ้ หอมเด้ หามเอ้ย เอาทุบจนออกหมดแล้ว กะซ้ำก็มีอุปกรณ์เสริมจักหน่อย สิเฮ็ดให้มันขาวๆร่อนๆ ก็คือแปรง เขาเอิ้นหยังก่อนล่ะ แปรงอิหยังก่อนนะ
แปรงลวด
แปรงลวด แปรงลวดเนาะ เอา ทีนี้ขัดลงไป ขัดให้มันเอี่ยมมันออก แปรงนี่ก็แปรงมาสำหรับขัดหนังควายนะครับ บ่ทันได้ไปขัดห้องน้ำดอก ขัดหนังควายอย่างเดียว เอา มาเบิ่งบัดทีเนี่ย คักๆ ร่อนดีบ่ เอา จั่งซี้ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ ถือว่าเหลืองงาม ลองเบิ่งก่อนนะซั่น ก่อนสิออกไปขายกับพ่อค้าก็ลองกินลองเบิ่งก่อนเนาะ งามบ่
งาม
ได้การ มันมีสองซาวจังหน่อยละ เอา สุดท้ายแล้วสำหรับคลิปจี่หนังควาย เออ บ่แม่น จี่หนังควาย ซออามก็สิขอปิดไว้ส่ำนี้สำหรับคลิปจี่หนังควายเนาะ เดี๋ยวมื้อหน้าสิเฮ็ดอิหยังใหม่ๆ ก็สิลงให้พี่ให้น้องเบิ่ง แต่ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้นำแหน่เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ซออามสิได้เฮ็ดคลิปต่อไป เอา ขอบคุณครับ